ที่นี่ก็คือสำนักวิญญาณยุทธระดับต่ำสุดหรือที่เรียกว่าสำนักยุทธย่อยอินแดนแห่งนี้ถึงแม้จะเป็นเมืองเล็กที่สุดแต่ล้วนมีสำนักยุทธขนาดเดียวกันกับเราตั้งอยู่เช่นกันที่สูงกว่าสาขาย่อยมีสำนักวิญญาณยุทธบุตรสูงขึ้นไปอีกขั้นก็คือสำนักยุทธหลักสำนักวิญญาณยุทธหลักนี้มักจะมีในเมืองใหญ่ๆเท่านั้นแต่เมืองหลวงของทั้งสองจักรวรรดิเป็นที่ตั้งของสำนักวิญญาณยุทธศักดิ์สิทธิ์ระดับ4ีระดับหคือหอสังรา ที่นั่นคือสถานที่สูงส่งที่สุดของสำนักวิญญาณยุทธ์ความจริงที่สูงกว่าหอสังฆราชก็ยังมีหอบูชาพรหมยุทธ์ในตำนานแต่ว่าที่นั่นมีเพียงวิญญาจารย์ที่ก้าวถึงระดับพรหมยุทธ์แล้วเท่านั้นถึงจะเข้าไปได้ที่นั่นเป็นที่ที่วิญญาจารย์ทุกคนต่างใฝ่ฝันขอบคุณที่เล่าให้ข้าฟังครับท่านปู่มาซิวนัวแล้วเราจะเริ่มต้นได้หรือยังครับแมเด็กสมัยนี้เนี่นะช่างใจร้อนกันจริงๆเอาละ งั้นเราก็มาเริ่มกันเลยน,นี่มันยากเงินครามมี่ะไรนะหรือเปล่าครับท่านผูมาซูนู่นที่แท้ก็เป็นวงแหวนวิญญาณร้อยปีไม่น่ายยากเงินครามที่ได้เปลี่ยนไปได้มากขนาดนี้ดูท่า ที่โรงเรียนของเจ้านั้นจะมีอาจารย์ที <necessary> ่ฝีมือไม่เลวอยู่สินะเฮ้ยน่าเสียดายศักยภาพของการพัฒนายากเงินครามตามเกินไปเอาพลังวิญญาณของเจ้าทายทอดลงไปข้าจะดูหน่อยว่าเจ้าอยู่ระดับไหนแล้วตามทฤษฎีแล้วเจ้าน่าจะอยู่ระดับสิบอนี่มันพลังวิญญาณระดับสิบสาม ระดับ13อย่างงั้นไม่สิทำไมถึงกระโดดข้าไปถึงสองระดับเจ้ารู้จงบอกข้าหน่อยสิว่าวงแหวนวิญญาณเจ้าได้มาจากสัตว์วิญญาณตนใดสารพิษม่านถัน่วหลวงครับอะไรนะม่านถั่วหลวงเอยสารพิษม่านถัน่วหลวงในสายสัตว์ สายพืชทำไมถึงมีวงแหวนวิญญาณสายสัตว์ได้ละ่ะได้สิครับท่านปู่มาซิโน่เงื่อนไขที่ตายตัวก็สามารถเป็นไปได้ท่านอาจารย์ของข้าเรียกว่าทฤษฎีวิญญาณยุดจำลองแล้วอาจารย์ของเจ้าคือใครทุกคนเรียกเขาว่าอาจารย,าย์ใหญ่อาจารย,าย์ใหญ่ล่ะคนที่เคยเขียนหัวข้อหัวใจหลักในการแข่งขันสิบประการต่อมาก็ถูกสำนักวิญญ,ญาณยุดลบชื่อออกอาจารย์มาจากสำนักวิญญ,ญาณยุดจริงๆด้วยทังซานเจ้า อยากเข้าร่วมกับสำนักวิญญาณยุทธไหมท่านปู่มาซิลนัวนี่ก็เรียกว่าการลงทะเบียนใช่ไหมครับไม่มันไม่เหมือนกันการเข้าร่วมคือการเป็นวิญญาจาร์ของสำนักวิญญาณยุทธโดยเฉพาะการฝึกของวิญญาจารย์จะมีโรงเรียนเปิดสอนวิชาเฉพาะของสำนักโดยตรงอ๋อถ้างนั้นก็คงไม่ได้เพราะข้าเรียนอยู่ที่โรงเรียนนวดติงแล้วครับเออแหมเสียดายช้าไปก้าวเดียวจริงๆถึงแม้จะเป็นสำนักวิญญาณยุทธ ก็ไม่มีเหตุผลที่จะไปบังคับใครให้ออกจากโรงเรียนอาจารย์เจ้าก็คงไม่เห็นด้วยที่จะให้มาเข้ารว่วมต้องโทษเจ้าสู้อินเทาแท้ๆเขาควรพาเจ้ามาที่สำนักวิญญาณยึดโดยตรงเฮ้เสียดายพูดแบบนั้นก็ไม่ถูกครับถ้าข้ามาที่สำนักวิญญาณยึธบางทีอาจไม่ได้วงแหวนวิญญาณที่ดีขนาดนี้มันก็มีเหตุผลเอาละ่ะขอต้อนรับสู่สมาชิกระดับวิญญาณจารย์ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เจ้าก็คือวิญญาจารย์ผู้ทรงเกียรติแห่งจักรวรรดิเทียนโตแล้วนี่จะาลตรงนี้อันตรายรีบออกไปซะแะซื้อของกใกล้ผู้ใหญ่บ้านซื้ออันลุงสวัสดีครับที่นี่เขาต้องการเด็กฝึกง,งานไหมครับพูดอะไรรีบไปซะรู้จาักการแต่งตัวไม่เห็นเหมือนช่างตีเหล็กเลยสักน <c oughs> ิดขอโทษครับท่านลุงเดี๋ยวข้ามาใหม่นะครับ พี่ลุแบบนี้ข้าพอจ้ะเป็นเด็กฝึกง,งานได้หรือ,อยังเจ้าหนูบังล้อข้าเล่นอยู่สินะ <c oughs> ลลพลุงข้าเป็นนักเรียนทุนของโรงเรียนนวดติงจะมีเวลาว่างช่วงบ่ายทุกวันพ่อข,ข้าเป็นช่างตีเหล็กของหมู่บ้านเลยเรียนรู้เรื่องการหลอมโลหะมาตั้งแต่เด็ก พระเจ้าอยากรักประกอบงั้นก็มาช่วยงานที่บ้านครัอยส่งนะครับส่งชาอะไรพวกนี้แต่ว่าเงินเดือนไม่มากมายหรอกนะนี่ข well, ้าให้กินจนอิ parfois, ่มอะไรล่ะไม่มีปัญหาครับโอ้พอได้แล้วพอได้แล้วรีบๆทำงานเข้าคืนนี้ข้าจะเลี้ยงเบียร์ทุกคนเอาละสู้ๆนะทุกคนได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีแรงเลยเจ้าบอกเขาว่าเรียนหล่อบัวหักหลงพ่อมาตั้งแต่เด็กบัวแขวนี้ พอเจ้าจะสอนอะไรนะห้อมโลหานี่แหละครับอย่าเห็นว่าข้าตัวเล็กข้ามีแรงตีเล็กเรื่องหลอมโลหะไม่มีปัญหาอยู่แล้วพี่ขับทุกคนจะหนูน้อยที่มาใหม่บอกว่าเขาหลอมโลหะได้นะ่ะาขาไม่เชื่อ <c oughs> ให้ข้าลองทำดูก็ได้ <c oughs> งั้นเอางี้เจ้ายกคอนี่ขึ้นแล้วก็ถ้าจะเชื่อเจ้า อยากโดนยาหน่อย่านกำลังทุบไล่สิ่งแปลกปลอมในเหล็กก้อนนี้สินะาัลุหลช่วยดึงกล่องเป่าลมหน่อยครับอุณหภูมิไม่พอ ถ้าคืนตีแบบเจ้าแล้วก็ปีหนึ่งเหล็กมันก็ไม่เปลี่ยนรูปหรอกแล้วข้าต้องทำยังไงบอกมาตอนที่เจ้ายกค้อนเจ้าใช้กำลังจากส่วนไหนมากที่สุดล่ะน่าจะเป็นเอวมั้งครับจากเอวมาที่หลังแล้วส่งกำลังมาที่แขนร่างกายของคนเรานอกจากสมองแล้วมีส่วนไหนที่สำคัญที่สุดหัวใจครับหนึ่งคนมีหัวใจกี่ดวง<า>อ๋อตอบข้ามาหนึ่งดวงครับ ไม่ใช่เจ้าผิดแล้วไม่ใช่ดวงเดียว3ดวงตังหากกล้ามเนื้อที่ขาสองข้างของเราก็คือหัวใจดวงที่สองและดวงที่สถ้าคนคนนึงอยากจะแสดงพละกกาลังของตัวเองออกมาทั้งหมดก็ต้องใช้หัวใจทั้งสาดวงหมุนเวียนร่วมกันตอนออกแรงไม่ใช่แค่การใช้เอวแต่เป็นหัวใจสมดวงต่างหากที่ก่อกําเนิดกําลัง ออกแรงจากใจใช้เอวเป็นแกนดูนะน,นี่มันลองดูสิ อ,อืมเรล่จ้ารู้หน้าที่ของหัวใจแล้วหรือยังคนเราใช้กล้ามเนื้อตรงน่องมากที่สุดน่องจึงเป็นแหล่งกำเนิดของแรงทั้งหมดหากใช้แรงได้ถูกวิธีก็จะช่วยเพิ่มกำลังได้มานี่ทำตามท่าพาธี่กรทำเมื่อนี้ ไ,ไม่มีผิดยีพลังเพื่อใช้พลังฮะรอนี่ว่าอนงดงามมากเข้าใจแล้วหรือยังยืมพลังเพื่อใช้พลังข้าพอเข้าใจเหตุผลแล้วแต่ว่าดูเหมือนไม่ง่ายเอาซะเลยถ้าอยากทำได้ในระดับข้าต้องฝึกจนชำนาญเท่านั้นกุญแจสำคัญก็คือเวลาเราหลอมโลหะต้องมีสมาธิต่อไป เจ้าก็ค่อยๆฝึกฝนอย่าเพิ่มแรงหรือความเร็วมากเกินไปความแม่นยำก็สำคัญเช่นกันต้องรู้ว่าคอนที่ทุบลงไปนั้นจะอยู่ตรงตำแหน่งไหน เอวเป็นแกนหายทอดพแล้วกำลังแรงดีจริงๆไม่เสียชื่อที่เป็นลูกทั้งเล็กอ้อ้โหโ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 อ้โอ้โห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 โอ้้โโอ้อ้โ คืออะไรครับวิธีในการตีเหล็กคือจังหวะขอดายุสมบัติปนโนูล่ยืมพลังเพื่อใช้พลังสามารถสาแสดงกําลังของ่างตีเหล็กออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดเขาว่าคนที่เก่งกาจที่สุดจะสามารถตีติดต่อกันได้แปดสครั้งและสามารถทําเหล็กทั้งชิ้นออกมาในแบบที่ตัวเองอยากได้เลยวิธีขอดายุสมบัติปนโนูนเป็นทักษะการตีเหล็กขจัดสิ่งปนเปื้อนที่แข็งแกร่งที่สุดถ้า <c oughs> ค,คิดว่ามันหายสาบสูญไปนานแล้ว